เป็น <laughs> เปิด
เอ้าลุง
หัวงามแต่ มันก็ดูได้แล้วก็บ่ดีแล้ว เฮ็ดออกแล้ว <laughs> เอาดินออกแล้ว หัวนี้ หัวนี้ หัวแบบนี้ ตอนนั้นยังเอาเสียมไปเจาะอยู่พี่น้องเลย หัวน้อยกว่าเมื่อกี้จักหน้อย อยู่ด้วยกัน หัวอยู่นำกัน หัวบ่ลอมปอมแปม โอ้ย หัวใหญ่ๆ กะบ่เนาะ ผสมไหนเขาเด้อเนาะ ไหนหน่อยก็หัวหน่อย นี่หามยังหามหน่อยๆ นี่ สามหัวสี่หัว <laughs> แต่หัวน้อยๆ หัวมันอยู่นี่บ่ขาวคนร้อนคือจังสิเคยได้มา นี่หัวที่สี่ สามหัว หัวมัน มันก็หัวสะบัด บนก็หัว นี่เด้ บุญมนอยู่นี่
ว้า อันนี้จากหม่องนี้กัน ผู้ลังคน
หัวมันหน่อย นั่นล่ะ
แดงบ้าง
หัวซ้ำ นี่อยู่มันหัง หัวบ่ใหญ่
มันยังสร้างมันหัวตะวันพ่อท้อ
งัดเลย งัดเลย โอ้ย เงือขึ้นมา นี่มึงหัวนี่นี่ มึงนี่น่ะ เอาปะไอ้แปะอยู่นี่ เนี่ย มันเป็นยางยุ่ยๆ <laughs> ดีเอาเป็นยางยุ่ยๆ แล้ว
ยางยุ่ยๆ บ่
หัวมันเป็นมันหัวแหลมๆ นี่มันบ่ นี่มันหัวบ่งาม มันบ่อ่องป่องเนาะ หัวยาวๆ แหลมๆ เอามันค่อย อ่องป่องแองแป้ง ก็พอเอาอยู่ นี่หัวเคลียร์ หนายมันพี่น้อง เนี่ยเขาเคลียร์แบบนี้เขาจะมีหัวนี่ หนายที่เข้าไปแบบนี้ เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวค่อยฝัง อันนี้ก็ต้องเป็นหัวนะ หัวบ่ใหญ่แล้วนี่ หัวน้อยๆ นี่ หัวน้อยๆ หัวน้อยๆ จะไปไหนล่ะ ไปไหนรอดล่ะ จะไปไหนรอด ไปยามไซบ่ <laughs> หัวใหญ่ไหม หัวไม่ใหญ่ หัวไม่ใหญ่ เอาเปาะไอ้แปะ อันนี้ก็เอา สมไหนเขาละสมเคี้ย เคี้ยเขาบ่ใหญ่ เคี้ยเขาหน่อยๆพี่น้อง แต่เคี้ยเขาใหญ่เขาก็สิ หัวงามอยู่ เขาก็สิหัวงามกว่านี้ ก็จะหัวใหญ่กว่านี้นะ แต่ทางนี้ยังไม่ขุดทุกคน เขาอยู่น้ำกันนะ อ๋อ ปุ่นน่ะ อะไร อ๋อ แตก โอ้ย หัวน้อยๆก็แตกพี่น้อง ขึ้นมาสิ นะ แล้วว่ามันสิหัวใหญ่ โอ้ย มา โอ้ย กันสี่หัว ห้าหัว แต่ดูหัวเขาสิ โอ้ย ทุกคนมาดูนี่ หัวนี้ หัวนี้ ดู นี่ก็อีกหัวหนึ่ง นี่ก็อีกหัวหนึ่งนะทุกคน เอาหัวนี้ขึ้นก่อน นี่แหละมันแซงจ้า ดูหมู่เอิ้นกันจ้า หัวนี้พี่น้อง มาเมืองเอาดินออกสิ สิซ้ำใด โอ้ย สิซ้ำใดพี่น้อง มาเมือง เอาดินออกนะ ดูใหญ่มากเลยนะตอนนี้ เดี๋ยว เหลือแค่นี้พี่น้อง เหลือส่ำนี้แหละ เหลือส่ำนี้ โอ้ย ดี นี่แหละทุกคนที่ขุดได้นะ นี่แหละที่ขุด ประมาณห้องเฮียนหนึ่งพี่น้อง นี่แหละ แม่นหมดเลย อย่าปิดคุณ แม่นหมดเลย นี่แหละสิ่งที่ได้ หัวมันบ่ใหญ่พี่น้อง ไม่ใหญ่สุดแค่นี้ ใหญ่สุดเลยนี่ นี่แหละ สิ่งที่ได้นะคะ หัวจังสี่เนาะ หัวจังสี่กับไข่อยู่เนาะ หัวจังสี่ หัวจังสี่กับโออยู่เด้อ ได้สามหัว ไหน เอ้ย เคียน นั่นนี่ เคียนหน่อยๆเด้อพี่น้องนะ เคียนหน่อยๆได้สามหัว บางเคีย เคียใหญ่บ่มีหัวซ้ำ โอ้จะเคลียร์มันเนาะ กลับบ้านกลับบ้านจ้า ค่ำแล้วค่ำแล้ว 4 โมงนึงนั่นแหละปกติอยู่วังทองเขา 4 โมงครึ่งเลยเนาะ ออกจากป่า ตอนนี้ป่าเขามาลึก กว่าเก่า ว่าบางหม่องเขาก็เป็นหัว บางหม่องเป็นหัวดีพี่น้อง ไปกลับบ้านกันเตอะ เออกำลังไป กำลังไปกำลังไป หมูป่าอีกแล้ว นี่ละทางนี่มันเป็นไอ้ขึ้นค่อยขึ้นโน้นเนาะเขาเลยเห็นเขาเมื่อยไหม ลากเขาไป นั่นบ่ย้ายทางนั้นบ่ไปทางพี่บ่ เอาผู้ใดอยู่นี่อยู่เนี่ย ปะทอง ยายจันบ่ เอา ยายจัน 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 โอ้ย <laughs> ว่าเห็นกันโอ้ย เป็นไงอันนั้นแล้วมาตาใส่เตี้ยเต็มตาได้น่ะนะคุณน่ะ หาบลงมาเลยเนาะเต็มตาเนาะ จำตาหนูเต็มล้นเลยเนี่ยเพราะว่าตายายนางไง โอ้ย <laughs> ไปกลับบ้าน รุ่นสว เล็กน้อยอายเด้อนี่พี่น้องแข็งแรง ขึ้นใช่ไหม เอามองนี่คุณว่าท่านเคยมาเด้อนี่
เคย
มองก็ไผ่นี่หนูบ่เห็นจักเทีย กำลังเห็นนี่ โอ้ยหมุนปลาคัก <laughs> นี่ละวิถีอีสาน บ้านเฮา อีสานบ้านยายปีก ฮะยายจันมาตั้งกินข้าวน่ะโอ้หนูก็กินบ้างได้หัน
กูยังถึงคนอยู่น้ำกู มันก็อยู่ใส่ผู้เดียวโอ้ยกูบ่ได้
เออแล้วเราบ่ได้อยู่มานานแล้วไปอยู่น้ำพวกปะหน่อยคนเต็มเป็น เอออยู่หันเหมือดมันก็เป็นหัวดีได้อล่ะเจ้าทางนี้เพิ่นมาซื่อๆ มันก็เป็นหัวดีเด้อหัน โอ้โอ้หมุนหมุนโอ้โอ้โอ้ หนูไปกวนข้าวเดี๋ยวหนูก็ได้อยู่ แม่น เออ ยังอีกหลายอยู่ทางโอ้หมองคนหลายเนาะบ้านนี่เนาะ โชเฟอร์พี่น้องนี่แต่เฮาว่าสิเมียโชเฟอร์ยังกลเสยอยู่ <laughs> คุณน่ะโอ้ยนางใส่เลยโอ้ยมันได้หัวมันงามตัว มันได้หัวมันงามตัวนี่
ไปไป ไปยังก่อนนี่
อ๋อนี่โอ้ยลูกของเคี้ยวมันโอ้ยจะเคี้ยวมันแถวนี่ โทรศัพท์ ไปไปไปคุณน่ะโชเฟอร์โชเฟอร์บู๊มีแต่หัวงามแต่คงพงไหม
เอาซ้ำเข้าโทษ
คุณน่ะเขาเจ้าเอื้อนกระสร้างทอบ่มีผู้ขับดอก ไปรถผู้ได้ขับปิ่น เปิดนะป้าเราสวนของหลวงของพง ของพงหรือปลาท้องนั่นตาน่ะไหม ที่เออปลาท้องก็ได้หมาหัวงามแต่มันก็ดูหัวไหม นี่ละมันจังสิละค่อยมากห่วยห่วยจังสิ ข่อยบ่ได้
ฮัลโหลแม่ยังเป็นยังไงเนาะ
พี่น้อง พี่น้อง หัวนี่แตก
หาคนมันกันเลย อยู่ในป่ามันอยู่ได้เด้อ
โอ้ ยายท้องได้ โอ้ ประมาณ 16 โลพุ่น
บ่ถึง
เดี๋ยว 5 โล
6 โล
โอ้ หัวงามพี่น้อง
บ่ได้รับโทรศัพท์ถิ่มไปอยู่ไหน มันหัวงามค่ะ ไปเลย ไวๆ
ไป เอ้ย มึงเด้อ นี่นะ คน โอ้ย มันพี่น้อง ตาไผนี่ ล้นตานี่
ตาแม่ตือ
ป้าแม่ตือสองคนน่ะ
รับกับอันโต๊ะออกมาสิ
หัวไงพี่น้อง
ไม่ใช่เมาแล้วก็นั่งนี่แหม
ไม่ใช่ มันพอดีกับโต๊ะเลย
โน เออ พอดีแล้ว
บ่หน่อยก็ โอ้ย ล้นตา มันน่ะ มัน พี่น้อง เอา
กลับบ้าน
ก็พอดี
ต้องเสียสักที
เอาก็พอดีตาข่อยนั่นล่ะแม่
มาเต็มมาเมีย ไปเข้ารีสอร์ทดอนเมืองทางต่อ
หน้าจานเราชิมด้วย เอามาจานเด้
เรียกก้อนเดียวนึงว่าถึงก็ยังท้อง
เอาไปยกเข้าไป